คนสวยรักเด็กรักธรรมชาติ ชอบกินกล้วยค่ะ
อ่า
เพราะว่าจะได้อมนั่นแหละก็โอ๊ะแล้วก็กัด แล้วดูด
ฟัน
ปากฟัน
ฟัน
ฟันพ่อ
ชอบแบบขนดำไรอ่ะ
น้ำมันเยอะ
ชอบกินน้ำ
ใช่
อันนี้ชอบใหญ่อันนี้ชอบยาว
เข้ากันได้เพื่อน อะไรอ่ะ อร่อย
สวัสดีครับ ผมแก้ว วอล์คเกอร์ ช่องนี้จะไปถามคำถามสนุกๆกับสาวมหาลัยหน้าตาน่ารักกันเป็นประจำ วันนี้กับคำถาม ระหว่างกล้วย เงาะ และส้ม พวกเธอจะเลือกกินอะไรก่อน ชอบอย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ และถ้าอยากจะฝากคำถามไปถึงสาวๆ ก็เขียนไว้ที่คอมเมนต์ด้านล่างได้เลย ไปดูกันครับ
สวัสดีค่ะ ชื่อแป้งค่ะ ออกแบบนิเทศศิลป์ IG ชื่อว่าปานิส PK นะคะ
ฟ้าออกแบบนิเทศศิลป์ปี2ค่ะ TANUTTSKY
ไอออกแบบนิเทศศิลป์ปี2ค่ะ IG IIICESRD ค่ะ
สวัสดีค่ะ ชื่อน้ำคุณนิเทศศิลป์ปี2 MKT_RUN กด follow ด้วยนะคะ
ผู้หญิงใช่ไหมคะ แบบมันต้องเวลาการเดินอะไรพวกเนี้ยเราย่ำเดินแบบสวยงามผู้ชายก็จะมองแล้วมาแต่ไกลเดินมา
ดูการย่างของเรา
ใช่มาแต่ไกลถ้าแบบบุคลิกไม่ดีเขาก็จะไม่ชอบแล้วค่ะ
ตาเหมือนกันค่ะ ก็ดวงตาเป็นหน้าต่างของหัวใจ
คิด
ไม่ออก
ฟัน
ปาก
ฟัน
ปาก
ฟันฟัน
ฟันพ่อน่าจะแบบรูปร่างอะไรประมาณนี้ ตัวเล็กตัวเล็กหน้าทะนุถนอม
มองตา เพราะว่าเราตาสวยมาก
หนุ่มๆบอกหรือเปล่า
ใช่ค่ะเพราะว่าขอบตาดำเราสวยมาก หนุ่มๆบอก
เป็นคนที่นิสัยส่วนตัวพูดมากค่ะ
อ๋อพี่เชื่อ
ใช่พูดมากจริง พูดมากจนเพื่อนแบบดูหน้าก็รู้ว่ามันรำคาญอะไรเงี้ย
ขี้เล่นแบบว่าชอบเล่นกับเพื่อนชอบแบบว่าอ้อนเพื่อนเก่งอะไรอะไรแบบว่าชอบเข้าไปใกล้ๆเพื่อนอะไรแบบนี้ไปก่อนอะไรเล่น
ยิ้มง่ายหัวเราะง่าย
คือแบบอยู่ดีก็หัวเราะอย่างเงี้ยเหรอ
โอ้อันนั้นก็ไม่ใช่
แบบ
ก็เป็นคนสวยรักเด็กรักธรรมชาติ แบบเหมือนเป็นนางงามอะ
โอ๊ย มันไม่ใช่อ่ะพี่ คัด มานานแล้วเออแวววาว
วาวๆดี
จากเรียนนิเทศมาก็แบบองค์ประกอบก็ได้อยู่
เขาก็ต้องเรียนมา
เออเรื่องวัสดุแบบสีแบบสะดุดตา
ฟอนต์อะไรอย่างงี้อ่านง่าย น่ากินนะเพราะว่าตัวฉลากเขาเน้นขนมมาเลยดูแบบว่าตัวขนมจริงๆเขาเป็นยังไงอะไรประมาณนี้
ดูน่าสนใจสีอะไรอย่างเงี้ยมันตัดแล้วมันดูแบบดูน่ากิน
อะไรอ่ะ อร่อย
ชอบกินอยู่แล้วค่ะ แบบซื้อประจำเอาไปใส่ไว้ตู้เย็น
ตอนมันเย็นมันก็จะอร่อย ตัวช็อกโกแลตมันก็จะเป็นแบบแข็งๆ
แข็งๆไม่เผ็ดค่ะ ไม่เผ็ด หวานกรอบกำลังดี
กินหมดไหม
ขอโทษค่ะเพลินไปหน่อย
กินเพลิน
ก็อร่อยดี หวาน
ใช่ไม่หวานไป มันอร่อย
สั้นมากแบบไม่ค่อยถนัดชอบกินแบบยาวๆ ชอบยาวๆ ไม่ชอบสั้นค่ะ
จะพูดอะไรต่อไซส์ใหญ่กว่านี้เลย
อันนี้ชอบใหญ่อันนี้ชอบยาว
เข้ากันได้เพื่อน กินเงาะค่ะ เพราะว่าบ้านเกิดอยู่สุราษฎร์มีสวนเงาะด้วยก็เลยอยากกินเงาะมีขน ชอบแบบขนรำไรอ่ะ
และกินส้ม
ส้มเพราะอะไร
วิตามินซีเยอะ
เอาของกูแล้ว
คิดไม่ออกเลยกู
เรารู้ไหมว่าส้มกับฝรั่งเนี่ย อะไรมีปริมาณของวิตามินซีมากกว่ากัน ไม่จำเป็นที่จะต้องผลไม้รสเปรี้ยว ถึงจะมีวิตามินซีสูงเนาะผลไม้อย่างฝรั่งที่ไม่เปรี้ยวก็มีวิตามินซีสูงได้นะผักคะน้าก็วิตามินซีสูงนะไม่น่าเชื่อใช่ไหมโอ้พี่มาแนวเครียดนะ
หนูชอบกินส้ม น้ำมันเยอะ
ชอบกินน้ำ
ใช่ กินแค่น้ำ
ชอบกินสับปะรดค่ะโดยปกติ
น้ำได้หวาน
ชอบกินกล้วยค่ะ เพราะว่าจะได้อมด้วย
ไออมยังไง
ก็โอ๊ะแล้วก็กัด แล้วดูด
อมและดูด
ฝากกดไลค์
ฝากกดแชร์
ฝากกด subscribe
ฝากติดตามก็ช่องแก้ว Walker ด้วยนะคะ